ช่วง Happy Trip Happy Time สนับสนุนโดย
บีทาเก้นไลท์
สำหรับโครงการนะคะรสมือไทยพร้อมปรุงมุ่งสู่อุตสาหกรรมนะคะลีก็นำแชมเปี้ยนเนี่ยค่ะเดินทางไปนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนตอนนี้นะคะจีนนั้นกว้างใหญ่มาก และมีอำนาจพลังการซื้ออำนาจการซื้อเยอะมากและข้อที่สำคัญที่สุดเขากำลังชอบอาหารไทยของเรามากๆอาหารไทยเรากำลังเป็นที่นิยมเราก็เลยนำแชมเปี้ยนจากโครงการนี้ไปเพื่อที่จะไปบอกเขาว่า ต่อไปจากนี้ถ้าคุณจะเปิดร้านอาหารไทยเปิดเลยไม่จำเป็นต้องมีเชฟไทยในช่วงแรกก็ได้เพราะว่าโอกาสที่เราจะส่งเชฟไทยมันก็ยากไงด้วยอะไรรู้ไหมหนึ่งภาษาก็ดีสองนะฮะโควต้าแล้วก็วีซ่าที่จะการไปทำงานในต่างประเทศมันไม่ง่ายค่ะดังนั้นเราก็อยากให้เขาเปิดขยายสาขาร้านอาหารไทยไปเยอะแต่กรุณาซื้อน้ำปรุงรสน้ำจิ้มน้ำราดน้ำหมักแล้วก็ไทยดิบ ที่ผลิตโดยนะฮะคนไทยสูตรเหล่านี้มาจากภูมิปัญญาบรรพบุรุษทั้งสิ้น โครงการนี้ต้องขอขอบคุณสำนักงานวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมซึ่งเขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์เลยและต้องขอขอบคุณบริษัทเจริญโภคภัณฑ์ ที่ให้การต้อนรับนะติดต่อประสานงานอย่างดีและ อีกท่านหนึ่งที่หลีกขาดไม่ได้องค์กรนี้นั่นคือสถานกงสุลนะฮะที่นครเซี่ยงไฮ้ท่านเป็นผู้เชิญแขกท่านนะให้เกียรติมาเปิดงานในวันนี้และท่านบอกเลยว่านับตั้งแต่งาน เอ็กซ์โป เสร็จไปแล้วนะคะ รู้เลยว่าคนจีนนั้นชอบอาหารไทยมากๆ และวันนี้หลีก็เลยได้ถือโอกาสนำแชมเปี้ยนของหรีดค่ะได้ไปโชว์ฝีมือของเราแต่ละเมนู สามารถเสกสรรที่จะเป็นอะไรได้บ้างเพื่อแฟนๆรายการก็จะได้คิดเมนูเหล่านี้ออกไปพร้อมๆกับเราด้วยค่ะเพราะเป็นความภาคภูมิใจของโครงการนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ
อยากกราบเรียนว่าตอนนี้เนี่ยคนเซี่ยงไฮ้เอ่อเริ่มมีความนิยมอาหารไทยมากขึ้นนะครับ คนเซี่ยงไฮ้เนี่ยปกติ เอ่อในเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ มีทั้งคนจีนและคนต่างชาติจำนวนมากนะครับ ก็ เขาก็ทำงานแล้วก็อยากหาอะไรที่แปลกๆ นอกจากอาหารจีน อาหารไทยเป็นอาหารที่เอ่อมีความพอดี แล้วก็คนจีนก็ชอบอาหารที่มีรสชาตินะครับรส จืดไปเขาก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นอาหารไทยจึงมีกระแสมากใน เซี่ยงไฮ้ตอนนี้ ตอนนี้เรามีอาหารไทยประมาณร้านอาหารไทยประมาณเกือบ สี่สิบ ร้านในเซี่ยงไฮ้แต่ผมคิดว่าในอนาคตยังไม่พอ เพราะว่าคนเซี่ยงไฮ้เขาชอบออกไปกินข้าวนอกบ้านนะครับ เพราะฉะนั้น ก็การที่มีอาหารปรุงรสมาอยู่ในเซี่ยงไฮ้หรือว่าไปทั่วโลกแล้วเนี่ยก็จะช่วยให้ คนจีนและคนต่างชาติสามารถได้รสชาติของอาหารไทยที่แท้จริงนะครับ แล้วก็เป็นรสเดียวที่ไปทั่วโลกแจ๋วจริงๆครับ
ช่วงเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เรื่องของฝนนั้นเนี่ยนะคะมันไม่เข้าใครออกใครเพราะมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่ายที่สุดค่ะดังนั้นทางปอพก็เลยอยากจะขอแนะนำแฟนๆรายการทางบ้านที่ ที่ใช้รถนะคะใช้ถนนก็ขอให้หนึ่งนะต้องเตรียมตรวจระบบเบรกให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีข้อที่สองยางรถนะคะก็ควรจะใช้ยางที่ต้องยังมีดอกอยู่นะข้อที่สามก็คือเติมลมนั่นเองลมของยางต้องให้มากกว่าปกติค่ะและข้อที่สี่ค่ะระบบปัดน้ำฝนนั้นตรวจให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ สัญญาณไฟนะคะจะต้องให้ส่องสว่างทุกดวงก็ควรจะไปเปิดไฟแล้วก็ตรวจดูว่าเอ๊ะไฟนี้มันฝ้าไปหรือเปล่าก็เปลี่ยนไฟซะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับใช้นะคะในยามฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่ก็ดีไฟฉายก็ดีเชือกพร้อมเรียนรู้วิธีการใช้งานถ้าเราเกิดกรณีฉุกเฉินอยากถูกต้องด้วยค่ะหลังจากที่รับชมรายการหลีดแล้วนะคะหลีดอยากจะบอกแฟนๆว่าตอนนี้เราต้องนั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะพรุ่งนี้เราจะต้องไปลงคะแนนอย่าลืมนะคะเลือกสองแบบแบบที่หนึ่งเลือกพรรค แบบที่สองเลือกตัวบุคคลคำว่าตัวบุคคลคือผู้แทนราษฎรที่จะเป็นผู้แทนในเขตเราพรุ่งนี้ทุกคนต้องออกไปใช้สิทธิ์นะคะเมื่อเขาให้สิทธิ์เราแล้วต้องใช้สิทธิ์ค่ะสัปดาห์หน้านะคะแปดโมงครึ่งเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนู อร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ